การอ้างเหตุผลนะครับเป็นเรื่องสุดท้ายนะครับ เรื่องสุดท้ายของเรื่องตรรกศาสตร์ง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร นะครับ เราจะ ตรวจสอบดูว่าการอ้างเหตุผลนั้นสมเหตุสมผลหรือไม่นะครับ ด้วยกระบวนการอย่างนี้นะครับ โจทย์เนี่ยเขาจะให้เหตุมาเหตุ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  เราก็เหตุที่ 1 เหตุที่ 2 เหตุที่ 3 เหตุที่ 4 มา เชื่อมกันด้วยคำว่าและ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  นะครับ แล้วก็เชื่อมถ้าแล้วกับ ผล ก็คือเราจะสร้างประโยคขึ้นมาประโยคนึงนะครับ เพื่อตรวจสอบ โดยเอาสิ่งที่เขากำหนดให้มานะครับ ทั้งเหตุและผลเนี่ยมาสร้าง ก็คือเอาเหตุและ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 เหตุปิดวงเล็บแล้วผล เสร็จแล้วเราก็เช็คนะครับว่าประโยคที่เขาให้มาเนี่ยนะครับเป็นสัจจะนิรันดร์หรือไม่ ถ้าเป็นสัจจนิรันดร์ก็สมเหตุสมผล ถ้าไม่เป็นก็ไม่สมเหตุสมผล โดยกระบวนการเช็คเราจะใช้ นี่ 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 ถามว่า สอนไปยังสอนไปแล้วนะครับ เมื่อไหร่เมื่อกี้นี่ไง นะครับในห้องก็สอนแล้วนะครับทบทวนทางการทบทวน ทบทวนทบทวนทบทวน ไปแบบหันเลย นี่หน้า138นะครับ ปึ๊บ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  หน้า138นะครับ จงพิจารณาว่าการให้ผลต่อไปนี้สมเหตุสมผลหรือไม่ เหตุที่1ครับ ถ้าฝนตกแล้วหลังคาบ้านเปียก ไว้ P เป็นฝนตก หลังคาบ้านเปียกเป็น Q เพราะฉะนั้นครูได้เหตุที่1แล้วครับครูเปิดเลยเป็น P และ Q ครับ เหตุที่1ใช่ไหม เหตุที่2คือฝนไม่ตก เมื่อกี้ล่ะฝนตกเป็น P เพราะฉะนั้น เราก็ เฮ้ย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 ครูผิดครูผิดครูผิด ผิดตรงไหน มันเชื่อมด้วยคำว่าแล้วแหมมือกับปากไม่ตรงกัน เหตุที่2คือฝนไม่ตก นี่คือเหตุที่2นะครับครูให้เป็นสีฟ้า ฝนไม่ตกครับ ก็เป็น not อะไรครับ not P ไง นะครับ เหตุหมดยัง หมดเร็วหมดเร็ว แล้วผลคืออะไรครับ ผลคือหลังคาบ้านไม่เปียก อ้าว Q เป็นหลังคาบ้านเปียก หลังคาบ้านไม่เปียกก็ต้องเป็นอะไรครับ not Q ถามว่าเป็นสัจจะนิรันดร์หรือไม่ ก็เช็คสิครับ เช็คอย่างไร เช็คด้วยกระบวนการที่เคยทำนี่แหละ สมมติให้มันเป็นเท็จ1กรณีนะครับ ปึ๊บ เพราะฉะนั้นข้างหน้าจะเป็นจริงและจริงแล้วเท็จ นะ not Q เป็นเท็จแสดงว่า Q เป็นอะไรครับ เป็นจริง not P เป็นจริง นักเรียนครับ แต่ละคนมันก็คิดไม่เหมือนกัน บางคนก็เริ่มจากข้างหน้า บางคนก็เริ่มจาก P บางคนก็เริ่มจาก Q นะครับ ไม่เหมือนกันนะครับ แต่สุดท้ายแล้วจะต้องได้คำตอบที่เหมือนกันนะครับ not P เป็นจริง เพราะฉะนั้น P เป็นอะไรครับ เป็นเท็จ Q เป็น จริง P เป็น เท็จ เอ้า มันไม่มีข้อขัดแย้งเลยนี่ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบว่าไม่เป็นสัจจนิรันดร์เมื่อไม่เป็นสัจจนิรันดร์ก็ตอบว่าอะไรครับ ไม่สม เหตุ สมผล คำว่าสมเหตุสมผลเนี่ยภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า valid valid นะครับ ถ้าไม่ก็เป็น invalid นะครับ โอเคนะ ข้อ 2 ครับ สมชายไปว่ายน้ำ สมชายไปว่ายน้ำเป็น P ละกัน นะครับ หรือสมหญิงไปเล่นเทนนิสเป็น P หรือ Q นี่คือเหตุที่ 1 เหตุที่ 2 ครับ สมหญิงไม่เล่นเทนนิสก็คือ not อะไรครับ not Q นะครับ เพราะเล่นเทนนิสเป็น Q ไง หมดแล้ว ผลล่ะ สมชายไปว่ายน้ำ หรือไปตลาดอ้าวไปตลาดมาจากไหนเนี่ย ก็เป็น R นะครับเป็น R ไป โอเค ก็เลยสมมติว่า จริงและจริงแล้วเท็จได้เท็จ P หรือ R ได้เท็จนะครับ เพราะฉะนั้น P เป็นเท็จ R เป็นเท็จครับ นะครับ P เป็นเท็จครับ ยืมหน่อย ยืมหน่อยนะครับ หรือ Q อ้าว เท็จหรือ Q ได้จริง เพราะ Q ก็ต้องเป็นจริงครับ เป็นอย่างอื่นไปเสียไม่ได้ not Q เป็นจริงแสดงว่า Q ต้องเป็นอะไรครับ เป็นเท็จ เฮ้ย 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 ขัดแย้งแล้ว เพราะฉะนั้นก็ตอบว่าอะไรครับ ข้อนี้ นั่นไง เห็นไหมครับ ง่ายๆนักเรียน ง่ายๆ ง่ายๆ เชื่อสิ ทำได้ทุกคน ถ้าฝนตก แล้วหลังคาบ้านเปียก เหตุที่ 1 ครับ P แล้ว Q ครับ ถ้าหลังคาบ้านเปียก เหตุที่ 2 ครับ เป็น Q ครับ แล้วอุณหภูมิในบ้านลดลง R นี่ครับ ถูกไหม เหตุที่ 3 ครับ ฝนตกครับ P ครับ หมดแล้วครับ แล้วผลครับ อุณหภูมิในบ้านลดลงคืออะไรเอ่ย คือ R ครับ นั่นไง มันไล่กันดู ง่ายๆครับ ง่ายๆ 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 จริงและจริงและจริงแล้วเท็จได้เท็จครับ แสดงว่า R เป็นเท็จครับ R เป็นเท็จครับ P ตัวนี้เป็นจริงครับ R เป็นเท็จ Q แล้ว R เป็นจริง แสดงว่า Q เนี่ยเป็น จริงไม่ได้ เพราะผลลัพธ์เป็นจริง Q ก็เลยเป็นเท็จครับ ยืมมาหน่อยสิเป็นเท็จครับ P ตัวนี้เป็นจริงไม่ได้ครับ ต้องเป็นเท็จครับ เห็นอะไรไหมครับ เห็นแล้วครับ เป็นไงครับ ขัดแย้ง แสดงว่าตอบอะไรครับ นั่นไง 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 อีกสักข้อเนาะ ที่เหลือต้องไปลองเองนะครับ ครูเฉลย มีกี่ข้อเนี่ย แหม มี9ข้อเลยเหรอ 9ข้อ 9ข้อ เอาข้อ8แล้วกัน นะ ข้อ9 ข้อ8 ข้อ8อะ นะครับ หรือจะต้องเฉลยหมด หมดก็ได้ หมดก็ได้ ถ้าเฉลยหมดเหรอ ข้อ4อ่ะ ข้อ4ข้อ4ก็ตั้งประโยคให้แล้วครับ จริงและจริงแล้วเท็จได้เท็จครับ not r เป็นเท็จแสดงว่า r เป็นจริงครับ not s เป็นจริงแสดงว่า s เป็นเท็จครับ s เป็นเท็จครับ r เป็นเท็จครับ r ตัวนี้กับ r ตัวนี้เป็นไงครับ ขัดแย้งครับ แสดงว่าอะไรครับ นั่นไง โอเค ข้อ5ครับ ถ้าฝนตก ฝนตก ฝนตก P สิ แล้วถนนเปียก Q สิ P แล้ว Q สิ เหตุที่1และเหตุที่2ถ้าถนนเปียกแล้วรถติดนะครับ เหตุที่3ฝนตก ฝนตก ฝนตก P สิ ผลคือรถติด รถติด รถติด R สิ นะครับ โอเค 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 จริงและจริงและจริงแล้วเท็จ ให้เป็นเท็จ R เป็นเท็จแล้วครับ R เป็นเท็จแล้วครับ Q ต้องเป็นเท็จครับ เป็นจริงไม่ได้ครับ Q เป็นเท็จยืมหน่อยสิ นะครับ P ตัวนี้ต้องเป็นจริงครับ P ตัวนี้ต้องเป็นเท็จครับ เหมือนข้อเมื่อกี้เลยเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นขัดแย้งครับ เมื่อขัดแย้งก็เป็นไงครับ สมเหตุสมผล valid valid นี่ครับ อีกสักข้อนะครับ x เป็นจำนวนจริงบวก root x เป็นจำนวนตรรกยะ นั่นไง p หรืออะไรครับ q p และ q เป็นเหตุครับ แล้วอะไรครับ p หรืออะไรครับ q ครับ จริงและจริงแล้วเท็จ ได้เท็จครับ ไอ้คู่นี้จับกันแล้วได้เท็จแสดงว่ามันต้องเป็นเท็จทั้งคู่ ไอ้นี่เป็นจริง เป็นจริง อ้าว ขัดแย้งใครก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรครับ สมเหตุสมผลครับ โอเค จบตรรกศาสตร์นะครับ นักเรียนครูขอเท่านี้แหละนะครับ เพราะข้อ 8 ข้อ 9 คงไม่มีใครโหดร้ายออกขนาดนี้ แต่ครูว่าครูเฉลยในห้องไปแล้ว ไม่ข้อ 8 ข้อ 9 นี่แหละ หรือทั้ง 2 ข้อนี่แหละนะครับ โอเคนะครับ เจอกันเรื่องต่อไปครับ